ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
อยากจะบอกว่ารักรักเธอ I love you
มามามาเดี๋ยวอ่ำอ่ำจะนวดให้
เดี๋ยว อ่ำอ่ำอะไรของเอง จะนวดใช่ไหมล่ะ ก็ดีเหมือนกันแหละข้ากำลังเมื่อย มา
ไม่ต้องเกรงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้อ่ำ
จ๋า
นี่มันท่านวดอะไรของเองเนี่ย
อ้าวก็จะนวดกันอ่ะมันต้องล็อกให้พอดีจะได้นวดถนัดถนัดเดี๋ยวจะกดกระใสให้
กระใสคืออะไรวะ
เส้นไงก็เส้นตรง
ไอ้อ่ำนวดดีๆ
มันห่วงแหมถ้ามันห่วงนึกห่วงตัวไปได้
โอ้ย
ไปไหนแล้วมัน
โอ้ ไอ้อ่ำ เอ็งนวดอะไรของเอ็งวะ
ใจเย็นเทพ
เทพเลยเหรอ ให้มันรู้ยศรู้ขั้นมาไอ้อ่ำข้าไม่นวดแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
ไอ้อ่ำจะไปไหนเดี๋ยวอ่ำนวดให้ไอ้ไม่ต้องห่วงนะ
อย่าทำอย่างนี้นะเว้ยมันเดี๋ยวก็ฟ้าผ่าหรอก
ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้
อ่ำปล่อย
อย่านะไอ้อ่ำไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ย เทพทำคิดยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะขอเป็นผัวให้กับมึง
วันนี้ปี่ลำเผาเตรียมแกงชักส้มมาจอนหับเจ้าปี่ถึงหนาเฮือนเลยหรือเจ้าคะ
แปลกตรงไหนเผื่อคุณพี่กลับมาหิวก็จะได้กินเลย
บะมี่ไอหยังแน่หรือเจ้าคะ
ไม่มี
สาบาน
ไม่สาบาน แล้วหล่อนล่ะ อยู่ดีๆวันนี้เอาชาร้อนมารอต้อนรับคุณพี่ไม่มีอะไรแน่หรือ
บะมี
สาบาน
บะสาบาน
แปลกๆเนอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพี่ด้วย
คุณพี่ ไม่ยังคุณพี่คุณพี่เป็นอะไรเจ้าคะ
ไอ้อำมาสิมันจะปล้ำพี่ มันไม่รู้ไปกินอะไรผิดสำแดงมาเนี่ย ไม่ต้องหามันมาแล้ว
คุณหลวงคุณหงบ่าวมันที่มะ
อย่าด้วยอำจะเข้ามาด้วย
โอ้มีไม้เท้าด้วยชอบนะ มาเลยถอยไป แต่เนี่ย
ไอ้อำจ้า เฮ้ย
อำอำมันเป็นอะไรอย่างของมันนี่ อย่าบอกนะว่าไอ้อ่ำมันกิน พยากระสู้หูตั้ง
จะคุยกันอีกนานไหม มาช่วยพี่ก่อน
ปล่อยด้วย
นะครับพุทโธตัดไป
ไอ้อ่ำไว้
ไปไป
ไอ้อ่ำมานี่ มานี่เลยไอ้อ่ำไอ้ตั้งสติให้ดี
อะไร
นั่นคุณหลวงของเองนะ
คุณหลวงที่ไหนล่ะอันนั้นน่ะหลัวของอ่ำ หลัวจ๋า
อย่านะมึง
มา
อย่าเข้ามานะมึง
เอาโอ้ โหท่าสวย มามะ มาแล้วมาเล่นผัวเมียกัน
ไม่นะไอ้อำ
น้าอ่ำทำอะไรเนี่ย
หลบไปลูกอันนี้คือเรื่องของพ่อและแม่ หลบไป จากขยี้ผมจันทร์ของคุณหลวงมา
คิดยังไงอ่ะจะใส่ยาให้พี่กิน เกิดพี่เป็นแบบไอ้อ่ำขึ้นมาจะทำยังไงนะ
ก็ไอ้อ่ำมันกินเกินกันนาเจ้าค่ะถ้ามันกินจากกระติดนึงมันก็แบบเป็นอะไรอย่าง
มันจะกินน้อยกินมากก็ไม่ควรให้ใครกินทั้งนั้นแหละ
อืมคุณพี่ค่ะแต่พระยากระสู้หูตั้งเนี่ยมันทำให้เราได้ลูกชายนะเจ้าค่ะคุณพี่
ก็เจ้าปีบอกน้องว่าเจ้าปีอยากจะได้ลูกชาย น้องก็เลยต้องหาตัวช่วย
นี่มันเป็นความผิดของพี่เหรอ
ใช่ขอรับ
อ้าวไอ้ยอด เอ็งก็โทษใครอีกคนนึงอ่ะ
คุณหลวงครับ บางทีคำพูดที่เราพูดออกไปโดยที่เราไม่ได้คิด มันอาจจะไปทำร้ายใครบางคน โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะขอรับ
พี่กุล อย่าบอกนะ ไอ้ที่ลูกแกล้งมาปราบโจรให้พ่อเห็นน่ะ เป็นเพราะว่าพ่อพูดว่าอยากจะมีลูกชาย
เจ้าค่ะ แต่ลูกก็รู้ว่ามันคงไม่ได้ผล เพราะคุณพ่อก็ไม่เคยภูมิใจในตัวลูกอยู่แล้ว
ใครบอกล่ะ ถ้าไม่ได้ท่าฤาษีบทยาของลูกอะ ป่านเนี้ยพ่อก็โดนไอ้อ่ำบทบี้ไปแล้ว
หลัวจ๋า ซึม หลัวจ๋า ซึม
เดี๋ยวแย้มจัดการให้เจ้าค่ะ ซึมใช่ไหม
หลัวจ๋า
<laughs> รู้จ๋า รู้จ๋า โอเคเจ้าค่ะ
เรียบร้อย
เจ้าค่ะ เออนั่นแหละดีมาก
พี่กุล มาใกล้ๆพ่อหน่อยลูก พ่อว่า ลูกจะน้อยใจพ่อเลยนะลูกสาวคนสวยของพ่อ
ลูกจะไม่น้อยใจได้ยังไงล่ะเจ้าคะก็คุณพ่อแต่บ่นถึงลูกชาย
อืมถึงพ่อจะอยากมีลูกชาย แต่พ่อก็ไม่เคยพูดนะว่าไม่ภูมิใจในตัวลูกสาวของพ่อ ถึงพ่อจะไม่ชอบการทำตัวของลูกทำตัวพี่เลนทำเป็นม้าดีดกะโหลก แต่ลูกสาวของพ่อก็มีความสามารถไม่แพ้ใครนะอ่านหนังสือก็ออก พูดฝาหลังก็ได้ งานบ้านงานเรือนลูกก็ไม่เคยเป็นรองใคร ลูกพ่อเก่งขนาดเนี้ยพ่อจะไม่ภูมิใจในตัวลูกได้ยังไงฮะ <laughs> อืมอย่าคิดมากกันลูกนะ อืม เออเดี๋ยว จะว่าไปเนี่ย ไอ้ท่าฤาษีบทยาของลูกเนี่ยไม่ธรรมดานะ เก่งเหมือนพ่อตอนหนุ่มๆเลย อืม
เรื่องนี้ต้องชมไอ้ยอดเลยเจ้าค่ะเพราะว่ายอดเนี่ยเป็นครูของลูกเอง
จริงสิ ยอด เยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับ
อืมมันต้องอย่างนี้เออ ขอแบบอีกสักท่าได้ไหม หนุมานถวายแหวน
กี่วงละเจ้าคะ
เตรียมตัวสะดุ้งรับกันให้ทั้งเรือน สองวงเฮ้ย มันคนละวงกันลูก <laughs> มันเป็นท่ามวย
เฮ้ย พี่กุล
ตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะคิดว่าผีบ้านผีเรือนหรือไง
เปล่านะขอรับนึกว่านางฟ้า
บ้าข้าสวยกว่านางฟ้าตั้งเยอะ อันนี้ข้าวยามาให้ ไถ่โทษที่เมื่อวานข้าทำผิดพลาดไปนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยหรอครับ หลังแหกขนาดเนี้ย นี่ไอ้ด้วงกับไอ้มั่นยังฝันถึงคุณพิกุลอยู่เลยนะขอรับ
สงสัยจะฝันดีเนาะฝันถึงข้าด้วย
อย่าคุณพิกุลคุณพิกุลอย่าขอรับ อย่าขอรับ แบบเนี้ยขอรับคงจะฝันดีมากเลยนะขอรับ
งั้นข้าก็ฝากขอโทษสองคนนั้นด้วยนะ อย่าโกรธข้าเลยข้าตื่นเต้นไปนิดเดียว นี่ไงข้ามาไถ่โทษแล้วมานี่ นั่งนี่นั่งนี่ เดี๋ยวข้าทำแผลให้
เบาๆนะครับ
เยอะเหมือนกันเนาะ
คุณพิกุลขอรับ บางทีคุณพิกุลก็ไม่ต้องเก่งไปซะทุกเรื่องก็ได้นะขอรับ ไม่เช่นนั้นผู้ชายแบบไอ้ยอดก็คงไม่ได้ปกป้องคุณพิกุล เออ คือ ถ้าเกิดว่า คุณพิกุลเก่งกว่า บ่าวอย่างไอ้ยอดก็ตกงานพอดีสิครับ
อืม ข้าก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเองเลยหันหลังมาข้าจะทำแผลต่อ
ครับ แต่ จะว่าไปแค่เอายามาให้ก็คงยังไม่พอมั้งขอรับ บ่าวขอเบี้ยเป็นค่าทำขวัญด้วยนะครับ
นี่เนี่ย
โอ้ย
หน้าเบี้ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ข้าเลยอยากรู้จริงๆเองจะเก็บเบี้ยไปทำไมเยอะแยะ พ่อข้าก็เลี้ยงเองดีจะตาย
สักวัน คุณพิกุลก็จะได้รู้เองนะขอรับ
วันไหนอะ
สักวันไงขอรับ ทายาต่อดีกว่าครับ โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆครับ
เรากำลังเจอกับโรคระบาดมันชื่อว่าโรคโควิด มันเป็นโรคใหม่ ร้ายแรงมาก มันเกิดอะไรขึ้นกับอีนางสองตัวนี้วะ
ตอนนี้คุณหลวงไม่อยู่คนบนเรือนติดโรคโควิดหมดเลยครับ
ฮะ ไอ้มันกัดคำตอบสิวะเอา
ไปแล้วคุณหลวงเฮ้ย เฮ้ยคุณหลวงคุณหลวง
มาแล วขอรับ อยากจะบอกว่า